ตอนนี้ มา ที่วัดหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลวัดบ้านแป้นตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางก็ มีรถ พระวิญญาธิการรถตำรวจพระประจำตำบลบ้านสา สำหรับคอยตรวจตราความเรียบร้อยของคณะสงฆ์ ในตำบลบ้านสา ก็จะออกตรวจเยี่ยมทุกระยะระยะทุกโอกาสที่ออกไปนะ เดือนหนึ่งก็อาจจะสัก2-3 ครั้ง เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพระผู้ปฏิบัติงาน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและส่วนพระที่เข้ามาเพื่อ ประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้ปฏิบัติกิจทางศาสนาก็จะขอตรวจสอบ ถ้าหากมีความผิดก็ ต้องดำเนินการตาม ระเบียบของคณะสงฆ์ ตอนนี้รถเป็นรถพระวิญญาธิการ ครับออกตรวจเยี่ยมพระ ในโอกาสต่างๆในตำบลบ้านสา ตำบลหนึ่งก็จะมีพระวิญญาธิการประจำตำบล2 รูปด้วยกันที่ได้รับการแต่งตั้ง จาก ทาง สำนักพุทธศาสนา ครับขณะนี้ก็ออกปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจเยี่ยมตรวจตราความเรียบร้อยของ คณะสงฆ์ในวัดต่างๆช่วงแรกก็จะตรวจตามเส้นทางก่อนถ้าหากว่ามีพระที่จรมา ที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องก็จะขอตรวจสอบเป็นเบื้องต้น ครับวันนี้ก็มีเดินทางไปพระวิญญาธิการ2 รูป กับพระตากล้องช่างภาพ ช่าง พระนักประชาสัมพันธ์ติดตามไปด้วย เพื่อแจ้งข่าวแจ้งเหตุต่างๆครับ ครับก็ออกลาดตระเวนมาตาม ป่าชุมชน ซึ่งมีชาวบ้านชาวสวนแถวนี้ ได้ไปแจ้งกับเจ้าคณะ ว่ามี พระจร มา ก็จะขอตรวจดูว่ามีไหมอันนี้ไหม หรือว่ามาพักชั่วคราวมาพักอาศัย ก็ ถ้ามีก็จะขอตรวจสอบตอนนี้ก็ลาดตระเวนไปก่อน อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่มีก็ได้ก็ ถ้าหากว่าไม่ใช่ก็ขออนุโมทนากับท่าน ที่เดินมา เพื่อปฏิบัติ จิตภาวนา ในป่า ก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่พระ เพื่อมาปฏิบัติเพื่อมาทำ กิจอย่างอื่นก็ต้องขอตรวจสอบ จะเป็นระเบียบของคณะสงฆ์ ทั่วประเทศเหมือนกันเช่นนี้เหมือนกัน หลวงปู่ก็เคยไปต่างจังหวัดก็ไปพักเช่นนี้เหมือนกัน แต่ถ้าพระที่มาเพื่อปฏิบัติ จิตภาวนาในป่าชุมชนเพื่อธุดงควัตร อันนั้นก็จะแจ้งให้ทางพื้นที่เขาได้ทราบว่าเรามาเพื่อกิจอันใด ไม่ได้มาเพื่อจุดประสงค์อย่างอื่น ครับ สำหรับก็ในการปฏิบัติครั้งนี้ก็ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงถึงยังผู้ที่ร่วมอนุโมทนาบุญ ผู้ที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ในการปฏิบัติงานทุกๆ ครั้ง ทุกๆ งาน ทุกๆ บุญ ขอบุญทั้งหลายจงอำนวยชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ทั่วถึงกันทุกคนทุกท่านเทอญ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขออนุโมทนาสาธุ